สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกชกรสมมทิพย์เลืที่สิวันนี้จะมาร้องเพลงกีดกันค่ะใครเราเจะรู้ว่าความรักแม่แรักเจอต่างคนไม่รู้จักแต่ปาใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชัว่วกาลยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ รอบเรื่องเราอาดีตที่เราล้านจะคือความรักแท้ที่ฉันหามานานนานแต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็นดังใจถ้าจะให้เราพบกันยายต้องกีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยพันฟ้าไม่ใกล้ฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยผู้พาส่งฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหมในตอนจบสุดท้ายนิยายรัก มักให้คนห่างไกลได้ย้อนกลับกลับมาเพื่อพบเจอบอกรักเธออีกครั้งแต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไปดังนั้นไม่ได้พยายามแค่ไหนไม่มีทางใดที่เราจะใกล้กันอีก ้วยแผ่นฟ้าแม่ใกล้ฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยผู้พาทรงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงตั้งยามพ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหมกีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม่ใกล้ฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยผู้พาส่งฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม